หนูจะคะหนูจะมารีวิวของขวัญนะแต่ว่าหนูซื้อมาจากเซเว่นมันไม่เอาให้อ่ะหนูซื้อมาหนูจะจะซื้อมานะ นี่ไง
อะไรเอ่ย
ของขวัญ
ของขวัญเหรอ อ๋อ มีอะไรอีกครับ
ช็อกโก ช็อกโกแลตสีขาว
อ๋อ ไวท์ช็อกโกแลต ใช่ไหม
ใช่
โอเค มีอะไรอีกครับ
ลูกอม
ลูกอมโอ
ลูกอมมันลูกคันองุ่น
อ๋อ เป็นรสองุ่นนะ
มันมันมันหวานมาก
เหรอครับ
ไง
ไหนครับ
ไง
โอ้ แกะไหมครับ
เจ๊
โอ้ย เดี๋ยวแกะให้นะ อ้าว แกะแล้วครับ ไหนลองเปิดดูสิ
เปิดไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เปิดได้อยู่เออเปิดได้อยู่
อ่ะ ชิมดูสิครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยหวาน
อร่อยหวานเลย ทำไมกินใหญ่ได้อะครับ
ต้นต้นใหญ่
ทำไมกินคำใหญ่ได้อ่ะ
หนูซื้อมาจากเซเว่นนะนี่ไง
อ๋อ
แค่ลูกอมหนูซื้อมาหวานมารสองุ่นหวาน
รสองุ่นหวานหวานนะครับ
วันนี้อันนั้นไม้อยู่ข้างในอ่ะ
อ๋อมีไม้อยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่
อ้าว โอเค อ้าว รีวิวอันต่อไป
ไหนเราจะจะแกะตอน
แกะก่อนใช่ไหมครับ
ไง
อ๋อ นี่มันอะไรครับเนี่ย
ต้องของขวัญ
ของขวัญ ดูสิ
อร่อยมาก
เป็นช็อกโกแลต ไวท์ช็อกโกแลตใช่ไหม
ใช่
อร่อยไหมครับ
มันต้องอยู่ข้างในด้วยอ่ะ
อ๋อ มีไส้อยู่ข้างในด้วยใช่ไหม อย่ากัดมือตัวเองนะครับ
เยอะมาก
อ้ำหมดเลย เอ้ย อร่อยมากด้วย อร่อยมากต้องทำแบบไหน โอ้เยี่ยมเลย
จำเบื่อมาก
เยี่ยมอร่อยมาก โอเค อ้าว รีวิวอันต่อไป
แต่ต้องให้ แกะตอน หั่น
ไหนครับ แกะออกมาแล้วเป็นยังไงครับ
แล้วต้องกินให้ตัว
อ๋อ กินให้ดู อันนี้เป็นตัวนี้นะครับ โอ้ เป็นช็อกโกแลต ไหนขอดูข้างในหน่อยครับ โอ้ เป็นสีขาว เป็นไวท์ช็อกโกแลตข้างใน
ค่ะ
อร่อยไหมครับ อร่อย ทำยังไงครับ โอ้ เยี่ยมเลย กินหมด
พี่ขามันกินได้ไหม
กินได้ครับ กัดข้างๆสิลูก กัดข้างๆเลย
อยาก อยากกินแล้ว
อ๋อ อิ่มแล้วนะ อิ่มแล้วก็ใส่ซองไว้เหมือนเดิม
แก้มือ
อ่า เช็ดมือเช็ดปาก อ้าว โอเคนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับเลย สวัสดีครับ อ๋อ พูดอะไรหน่อย แล้วเจอกันคลิป
พูด และตัวตัน
คลิปต่อไปนะครับ
คลิปต่อไปนะครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
ไปไหนอะ
จะไปเอาขนมอยู่ที่เซนเตอร์ซื้อมาจากบ้านจุนใหญ่อ่ะ
อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างนอก
อ๋อ โอเคครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย
Clap. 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 Go.
Clap. Go. Clap. Go. Clap. Go.